5 ราศีดวงโดดเด่นลุ้นรวยไม่คาดฝัน เฮงปัง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีลุ้นรวยไม่คาดฝัน ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมชาวราศีเมษมีเกณฑ์โดดเด่นและมีโอกาสลุ้นรวยไม่คาดฝัน ลุ้นความสำเร็จ อีกทั้งการเจรจาการพูดคุย การหาเงินหาทอง ช่วงนี้ถ้าทำธุรกิจอะไรก็จะต้องเจรจากับผู้คน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมีแววจะประสบความสำเร็จ ได้เงินจากการเจรจานั่นเอง แนะนำทำบุญเกี่ยวกับถวายของคู่ เทียนคู่ หมอนคู่ ทำบุญกับคนไร้บ้าน ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกัน การเงินการทอง เงินที่ได้มาจะปัง เรื่องการเงินดีมากๆ แต่มีเกณฑ์ให้เลือกให้ตัดสิน เป็นช่วงที่สำคัญมากๆในเรื่องของเงินเงินทองทอง ลุ้นรวยไม่คาดฝัน ได้เงินก้อนใหญ่ ชื่อเสียงความดีความงามเข้าหาคุณรัวๆ แนะนำทำบุญโรงทาน ช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยาก ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลอะไรก็ตามที่เคยพยายามทำมาแล้วยังไม่สำเร็จ ช่วงนี้โอกาสมาแล้ว จะทำอะไรรีบตัดสินใจแล้วลงมือทำให้จริงๆจังๆ อะไรควรทำต้องทำ อะไรควรเลิกต้องเลิก มีโอกาสลุ้นรวยไม่คาดฝัน แนะนำทำบุญเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนู มีเรื่องลาภลุ้นเงิน ลุ้นความสำเร็จ รายได้ ช่วงจังหวะนี้จะเฮงจะปัง การงานหุ้นส่วนและคู่ครองของท่าน หรือผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ แนะนำทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคชำระหนี้สงฆ์ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรจะมีการตัดสินใจสำคัญครั้งใหญ่ ถ้าเลือกถูกทางจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ลอยกลางฟ้าเหนือทุกคน ลุ้นรวยจากการโดดเด่นโด่งดัง แต่จะทำอะไรได้ยาก เพราะมีคนคอยอิจฉา ต้องทำงานที่ท่านรัก มีแรงบวก จะทำได้ดีและเฮงสุดๆ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งระวังศัตรูเท่านั้นเอง แนะนำทำบุญเรื่องน้ำ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ